เนี่ยน้ำจิ้มของเราก็จะมีความหนืดๆนิดนึงครับการใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ โรยเป็นข้าวคั่วด้านบนนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงสะระแหน่ นิดนึงครับเท่านี้น้ำจิ้มแจ่วของเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะคอหมูนี่จะไม่เหนียวนะท่านผู้ชมจะนุ่มมากเลยนะครับชิ้นใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ฉ่ำๆเลยนะครับขอชิ้นโตๆหน่อยครับนี่นะครับ จิ้มลงไป น้ำจิ้มก็จะแบบข้นๆนะครับ นี่ฮะ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติกับเมนูที่จะนำมาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่างจิ้มแจ่วมะขามแบบแซ่บๆเลยนะครับทำทานทำขายได้เมนูนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีทำว่ามีอะไรบ้างมาครับ อันดับแรกนะครับเราจะ มาหมักหมูก่อนท่านผู้ชม คอหมูเรานี่อยู่ที่700 กรัมนะครับตัวคอหมูเนี่ยจะเป็นส่วนคนละส่วนกับสันคอหมูนะครับคอหมูเนี่ยจะมีมันแทรกเยอะนิดนึงแต่มันเขาเนี่ยเป็นมันที่แบบดีมากนะครับย่างออกมานี่จะอร่อยมากๆนะครับส่วนรสชาติที่จะหมักนะครับก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับอยู่ที่50 กรัมน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะแล้วจะเป็นผงปรุงรสครึ่งช้อนชา แล้วจะเป็นชุด3เกลือรากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่เยอะนิดนึงก็ได้นะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นพริกไทยดำนี่นะฮะจะให้กลิ่นหอมมากๆสำหรับพริกไทยดำนะครับเดี๋ยวเราไปหมักหมูก่อนเลยนะฮะไปครับ เราก็มาลงน้ำตาลน้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรส ผงปรุงรสลงไปครับละลายรสชาติก่อนนะครับ คอหมูนี้ฮะท่านผู้ชมจะเป็นส่วนที่อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็แพงมากด้วยครับ เป็นส่วนที่แพงที่สุดของหมูเลยนะครับท่านผู้ชม พอรสชาติเริ่มละลายนะครับ ลงมาลงเป็นชุด3เกลือของเรา คลุกเคล้าครับ แล้วก็มาลงเป็นคอหมูของเราเลยนะครับ คลุกเคล้าเลยครับ นวดนวดนวดนะครับท่านผู้ชม ใช้มือนี่ขยำไปเลยนะครับ บีบบีบบีบ ใช้น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนี่นะครับ ตัวน้ำหมักเนี่ยจะมีความหนืดความเหนียวนะฮะท่านผู้ชม จะทำให้แบบ เกาะไปที่ตัวของเนื้อหมูของเรามากเลยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเชฟชาติจะเติมเป็นสีส้มแดงนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่พอแต่งสีให้สวยงามนะครับ อย่าให้แดงมากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่น่าทานนะครับ ถ้าใส่เป็นซีอิ๊วดำเนี่ยสีก็จะออกคล้ำๆนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับ เชฟชาติจะให้สีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหมักหมูเราไว้ที่ประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับโดยการเป็นการแช่ตู้เย็นช่องชิลนะครับระหว่างรอนี่เราจะไปทำน้ำจิ้มแจ่วมะขามแบบแซ่บๆกันครับไปครับเราก็จะลงเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ หรือใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับแบบเข้มข้นเลยนะฮะ5ช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำปลานะครับ4ช้อนโต๊ะ เราก็ มาละลายรสชาติให้เข้ากันนะครับ ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำจิ้มเราจะมีความเหนียวความหนืดนิดนึงนะฮะ เราก็มาลงเป็นผงชูรสนะครับประมาณปลายช้อนชาตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ประมาณปลายช้อนชานะครับ เราก็มาลงเป็นพริกป่นนะครับนี่เชฟชาติใส่อยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ข้าวคั่วครึ่งช้อนโต๊ะครับลงเป็นน้ำมะนาว ประมาณ1ลูกนะครับ แล้วก็ ละลายอีกรอบครับ ใบมะกรูด ซอยเป็นเส้นๆอย่างนี้นะเล็กๆนะครับต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับหรือว่าผักชีฝรั่งนี้นะครับ คลุกเคล้าอีกรอบครับ เนี่ยน้ำจิ้มของเราก็จะมีความ หนืดๆนิดนึงครับการใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ โรยเป็นข้าวคั่วด้านบนนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงสะระแหน่ นิดนึงครับเท่านี้น้ำจิ้มแจ่วของเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปย่างหมูครับอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะท่านผู้ชม ให้ใช้ไฟค่อนข้างค่อนๆไปทางอ่อนนะครับ นี่ครับสีสวยมากนะครับเติมสีผสมอาหารส้มแดงนิดนึงนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นซีอิ๊วดำก็ได้นะครับก็จะออกคล้ำๆจะไม่สดอย่างนี้นะครับ คอหมูย่างนี่นะครับบอกเลยว่าอร่อยมากนะท่านผู้ชมเป็นส่วนที่อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม สีสวยมากๆครับนี่นะฮะการใช้เป็นสีผสมอาหารในการแต่งสีนะครับถ้าเกิดใช้เป็น ซีอิ๊วดำนะครับสีก็จะออกคล้ำๆนิดนึงนะครับ อย่างนี้ จะสวยกว่านะครับนี่ฮะ ค่อยๆย่างแล้วก็กลับบ่อยๆนะท่านผู้ชมอย่าแช่นะครับไม่งั้นจะไหม้นะครับเพราะว่า คอหมูเรามีความแบบหนืดของน้ำตาลนะฮะเป็นน้ำตาลปี๊บที่หมักไปนี่นะครับนี่ฮะ อย่างนี้ถ้าเกิดแช่ไว้จะไหม้นะเพราะไฟเขาลุกบ่อยนะฮะ ค่อยๆย่างไปนะครับ นี่นะครับหมูเราก็สุกแล้วนะครับ สีสวยมากนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปแล่จัดลงจานให้ชมนิดนึงนะครับ สไลด์ ตามชอบเลยนะครับ หนาบาง คอหมูนี่จะไม่เหนียวนะท่านผู้ชมจะนุ่มมากเลยนะครับชิ้นใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ จะแล่ชมสัก2ชิ้นจัดลงจานให้สวยหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ชมเนื้อด้านในนิดนึงนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม ฉ่ำๆเลยนะครับ ลงจานครับ เอียงมีดนิดนึงนะครับ ฉ่ำมากท่านผู้ชม ผักแก้มนี่ตามชอบเลยนะครับท่านผู้ชม จะเป็นแตงเป็นถั่วฝักยาวเข้ากันหมดเลยนะครับแต่งสีสันนิดนึงครับ ปิดท้ายด้วยน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บๆนะครับคอหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับ นี่นะฮะ หอมๆเลยนะครับท่านผู้ชมฉ่ำๆเลยเดี๋ยวมาลองชิมกันหน่อยครับ ขอชิ้นโตๆหน่อยครับนี่นะครับ จิ้มลงไป น้ำจิ้มก็จะแบบข้นๆนะครับ นี่ฮะ จะเกาะไปที่ตัว เนื้อหมูของเราเลยนะครับ นะครับ นุ่ม ละลายเลยครับ ไม่เหนียวนะคอหมูอร่อยมาก รสชาติดีมากครับ อร่อยมากท่านผู้ชม ก็ฝากลองเอาลองทานกันดูนะครับสำหรับเมนูคอหมูย่างจิ้มแจ่ว อร่อยมากเมนูนี้ท่านผู้ชมหมูนี่แบบฉ่ำๆนุ่มๆเลยนะครับน้ำจิ้มก็แซ่บก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ